เช้าวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตภาวะการเงินการลงทุนปัจจัยที่มีผลกระทบรวมถึงเทรนด์การลงทุนนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOBkayhian Fund ค่ะ สำหรับประเด็นเด่นเช้านี้ค่ะอาจจะมี 3 consequence หลักๆ ก็คือประเด็นแรกก็คือเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตของสหรัฐนะคะ ที่หดตัวประเด็นที่ 2 ก็คือเงินเฟ้อของยุโรปที่มีการชะลอตัวลงนะคะและประเด็นสุดท้ายก็คือตัวเลขไขชินภาคการผลิตของจีนค่ะ รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนที่วันนี้จะมีคำแนะนำให้เข้าซื้อนะคะ โดยประเด็นแรกค่ะสหรัฐค่ะมีการประกาศตัวเลข ISM ภาคการผลิตนะคะ ที่มีการหดตัวลงค่ะ แตะระดับที่ 46.9 ซึ่งหดตัวมากกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ 47.1 นะคะ รวมถึง PMI ภาคการผลิตก็หดตัวเช่นกันนะคะ คือต้องบอกว่าหดตัวต่ำกว่า 50 แล้วนะคะ จาก 50.2 เนี่ยมาที่ 48.4 ก็เป็นการบ่งชี้ว่าภาคการผลิตสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ ต่อจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านบัตรทอมไปแล้วค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ เรื่องของเงินเฟ้อยุโรปค่ะ ที่เมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขออกมาชะลอตัวลงแรงนะคะ โดย Core CPI ค่ะ ไม่รวมพลังงานและอาหารเนี่ยต่ำกว่าคาดการณ์ออกมาที่ 5.3% จาก 5.6% ในเดือนที่ผ่านมา และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะ ส่วน Headline Inflation นะคะ ก็ดิ่งลงแรงนะคะ มาแตะที่ 6.1% ค่ะ ก็เป็นปัจจัยหลักๆเนี่ย ขอโทษค่ะ ซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลงนะคะ ใน contribution เนี่ยเราจะมาพบว่าค่าอาหารเหล้าและบุหรี่นะคะ ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 12.5% ในขณะที่พลังงานเนี่ยมีการหดตัวลดลงมาประมาณ 1.7% และ Service ค่ะ ก็ยังยืนอยู่ที่ประมาณ 5% ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะการชะลอตัวของเงินเฟ้อยุโรปเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ECB จะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ที่จะมีการประชุมแต่ตลาดกำลังตีความว่าเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยใกล้พีคแล้วเหมือนกันนะคะ ในภูมิภาคยุโรปเช่นเดียวกับสหรัฐนะคะ และประเมินว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไปได้อีกไม่ไกลนะคะ ดังนั้นค่ะผลกระทบของเศรษฐกิจนะคะ จากต้นทุนที่สูงเรื่องดอกเบี้ยที่มันเร่งตัวขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตลาดคาดว่า ECB เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point ในการประชุมวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ และอาจจะขึ้นอีก 1 ครั้งในปีนี้นะคะ เพื่อกดให้ Core CPI เนี่ยยืนต่ำกว่า 5% จากแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะภาพเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจโลกที่หากมีการชะลอตัวลงมาค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยกดดันเงินเฟ้อให้ลงมาเช่นเดียวกันนะคะ และเป้าหมายของ ECB ก็ยังคงเดิมค่ะ เงินเฟ้อยืนที่ 2% ค่ะ ส่วนเงินเฟ้อของ Big 4 ในยุโรปนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลดลงทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังมีหลายประเทศนะคะ ที่เงินเฟ้อยังชะลอตัวแต่ว่าช้าลงค่ะ ดังนั้นค่ะ ECB ก็ยังคงจะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปสำหรับการประชุมในกลางเดือนนี้ค่ะ ประเด็นที่ 3 ค่ะ คือตัวเลข Caixin PMI นะคะ ของจีนที่ออกมามีการขยายตัวมาที่ 50.9 ค่ะ จาก 49.5 ที่หดตัวนะคะ ก็เลยกลายเป็นสัญญาณเชิงบวกค่ะ ที่บ่งชี้ว่า เศรษฐกิจจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะโดยเฉพาะด้านการส่งออกค่ะที่มีการฟื้นตัวแรงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์ส่วนมากเนี่ยเขายังประเมินว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังต้องการการช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตตามเป้าหมายต่อไปที่ 5-5.6% ในปีนี้ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะนำโดยหุ้นกลุ่มเทคค่ะที่บวกมาประมาณ ส่งผลให้ NASDAQ เนี่ยบวกมาประมาณ 1.3% นะคะแล้วก็ sector ที่ปรับตัวขึ้นแรงก็คือ Semiconductor นะคะ Nvidia ก็บวกมาประมาณ 5% นะคะ Semiconductor บวกมาประมาณสัก 2% กว่าๆปัจจัยที่ทำให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือการผ่อนคลายเรื่องของ debt ceiling นะคะที่คาดว่า Senate เนี่ยจะลงมติผ่านได้ในวันนี้นะคะประกอบกับตัวเลขการผลิตค่ะที่หดตัวแรงก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักกับการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะถึง 5 ถึง 80% เลยนะคะในการประชุมกลางเดือนนี้ค่าเงินดอลลาร์ค่ะก็ imply มีการปรับตัวลดลงมานะคะสะท้อนจากตัวเลขภาคการผลิตที่หดตัวนะคะส่งผลบวกต่อทองคำค่ะที่เร่งแตะระดับที่ประมาณ 1,994 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันที่เร่งตัวขึ้นค่ะ WTI ยืนที่ 70 Brent ยืนที่ 74 เหรียญต่อบาร์เรลหลังจากที่ผ่อนคลายเรื่องของ debt ceiling แล้วก็Caixin PMI ของจีนที่ออกมาดีก็เลยช่วยดึง sentiment เรื่องของราคาพลังงานค่ะ ส่วน bond yield ค่ะสหรัฐก็มีการปรับตัวในตัวสั้นๆนะคะตัว2ปีเนี่ยก็แฟลตนะคะโดยรอตัวเลขแรงงานในวันนี้นะคะเพื่อดูผลของแนวโน้มดอกเบี้ยส่วน bond yield ตัวยาวค่ะก็ปรับตัวลงนะคะสะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจากการผลิตที่หดตัวนั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีนะคะนำโดย DAX เยอรมันนะคะที่ปรับตัวบวกประมาณ 1.21% นะคะ sector หลักๆเนี่ยมาจากหุ้นกลุ่มเหมืองแร่นะคะจากแนวโน้มของดอกเบี้ยที่อาจจะใกล้จุด peak ของฝั่งยูโรโซนนั่นเองนะคะเนื่องด้วยตัวเลขเงินเฟ้อที่มันชะลอตัวลงมาส่วนตลาดหุ้นในเอเชียค่ะปรับตัวผสมผสานนะคะญี่ปุ่นยืนในแดนบวกได้ในขณะที่จีนฟื้นตัวได้ดีจากตัวเลข Caixin ภาคการผลิตที่ขยายตัวจากการหดตัวค่ะ เช้านี้ค่ะตลาดหุ้นเอเชียนะคะส่วนมากจะยืนในแดนบวกนะคะได้ปัจจัยบวกจาก sentiment เรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐในคงที่นะคะในขณะเดียวกันกับการอ่อนค่าของดอลลาร์ก็อาจจะส่งผลบวกต่อ fund flow ที่ไหลกลับเข้ามาในเอเชียค่ะส่วนวันนี้ค่ะนักลงทุนก็จับตาตัวเลขภาคแรงงานสหรัฐนะคะที่จะบ่งชี้ถึงแนวโน้มดอกเบี้ยในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำนะคะและกรรมการเฟดหลายท่านค่ะก็ mention หรือว่า จับตานะคะตัวเลขภาคแรงงานนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีการ raise ประเด็นนี้ขึ้นมานะคะสำหรับการประชุมในกลางเดือนนี้ค่ะโดยหากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะออกมา in line กับที่ตลาดคาดการไว้นะคะก็อาจจะปรับตัวลดลงมานะคะสำหรับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือ Non Farm Payroll มาที่ 195,000 ตำแหน่งจาก 253,000 ตำแหน่งนะคะโดยการจ้างงานภาคเอกชนเนี่ยจะลดลงมาที่ 165,000 ตำแหน่งจาก 230,000 ตำแหน่งและการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมนะคะก็ลดลงมาที่ 11,000 ตำแหน่งขอโทษค่ะลดลงจาก 11,000 ตำแหน่งมาที่ 5,000 ตำแหน่งค่ะโดยอัตราการว่างงานเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นจาก 3.4% มาที่ 3.5% และอัตราการค่าจ้างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3% หากเป็นเช่นนี้นะคะหรือ in line กับที่ตลาดคาดไว้เนี่ยก็จะส่งผลให้หุ้นกลุ่ม Growth Stock ค่ะและทองคำนะคะก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะจากประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ดอลลาร์ก็จะมีแนวโน้มอ่อนค่าลงนะคะซึ่งทางฝ่ายเรานะคะก็ประเมินว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงมานะคะรวมถึงการจ้างงานภาครัฐนะคะซึ่งจากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของ debt ceiling นะคะทำให้การจ้างงานเนี่ยอาจจะมีการหยุดหรือชะลอตัวลงนะคะในขณะเดียวกันค่ะการจ้างงานภาคการเกษตรนะคะเราก็ยังเห็นการ lay off ของคนของหลายบริษัทนะคะเพื่อลดต้นทุนนะคะและการปล่อยสินเชื่อของธนาคารค่ะที่เริ่มตึงตัวมากขึ้นในธนาคารท้องถิ่นเนี่ยทำให้ประเมินได้ว่ามีโอกาสที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะจะ in line กับที่ตลาดคาดไว้นะคะโดยมีการชะลอตัวลงค่ะ ดังนั้นค่ะกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะเรายังแนะนำพอร์ตการลงทุนในระยะกลางนะคะหรือ momentum port เนี่ยให้ทยอยสะสมหุ้นกลุ่ม growth stock นะคะโดยเชื่อว่ากลุ่มนี้ค่ะผลกระทบค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วก็มีโอกาสเติบโตสูงนะคะในขณะเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะจะขอ call in สำหรับกองทุนตราสารหนี้นะคะหลังจากที่กนง.เนี่ยมีขอโทษค่ะวันนี้เราอาจจะขอ call in สำหรับกองทุนตราสารหนี้ไทยนะคะหลังจากที่กนง.เนี่ยมีมติคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะทำให้ดอกเบี้ยนโยบายยืนที่ประมาณ 2% และทางฝ่ายก็เริ่มเห็นฟันโฟนะคะจากต่างชาติที่เข้ามาซื้อในตราสารหนี้ไทยนะคะทำให้เราเชื่อได้ว่าดอกเบี้ยไทยที่ระดับ 2% คือจุดสูงสุดแล้วโดยเงินเฟ้อของไทยก็มีการปรับตัวลดลงมาในกรอบนะคะอยู่ประมาณ 2.7% ก็ไม่เกิน 3% นะคะดังนั้นค่ะจึงเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ไทยค่ะสำหรับการลงทุนในระยะกลางที่ 3-6 เดือนและระยะยาวที่ 12 เดือนโดยผลตอบแทนคาดหวังค่ะก็สูงกว่าเงินฝากนะคะและมากกว่า term fund นะคะโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ 3% ไม่เสียภาษีนะคะสามารถลงทุนได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลค่ะ นอกจากนี้ค่ะเราจะขอ call in สำหรับกองทุนตราสารหนี้สหรัฐด้วยนะคะซึ่งแม้ว่าจะเผชิญกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในปีนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่า period time เนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่แต่ก็เริ่มเห็นแนวโน้มในการคงดอกเบี้ยแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยจากนี้มากกว่านะคะโดยประเด็นหลักๆเนี่ยก็คือเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงแล้วนะคะอีกทั้งภาพเศรษฐกิจที่เริ่มมีความเสี่ยงขาลงนะคะก็จะเป็นปัจจัยกดดันสำคัญนะคะทำให้ และปัจจัยกดดันที่สำคัญก็คือเรื่องของ credit tightening นะคะโดยสภาพคล่องที่ตึงตัวจากฝั่งธนาคารเนี่ยจะลิงก์มาถึงภาคธุรกิจและบุคคลนะคะทำให้เกิดการชะลอตัวในการใช้จ่ายและกดดันเศรษฐกิจให้เข้าสู่ recession ได้นะคะดังนั้นค่ะจากประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยพีคและเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็เลยทำให้อาจจะส่งผลบวกต่อบอนด์ยิวนะคะให้มีการปรับตัวลดลงมาค่ะโดยผลตอบแทนที่คาดหวังค่ะเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ 5-7% สำหรับปีนี้นะคะไม่เสียภาษีและสามารถลงทุนได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลค่ะ ทั้งนี้ค่ะสามารถติดตามรายละเอียดของแต่ละกองทุนแนะนำได้นะคะในวันอังคารหน้านะคะวันที่6เดือน6ปี66นะคะสำหรับ Monthly Report ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ